หลากหลายวิธีสะเดาะเคราะห์ตามแบบปฏิปทาหลวงพ่อฤาษี หากพูดถึงศาสตร์หรือวิชาอาคมต่างๆที่หลายคนรู้จักนอกเหนือจากแคล้วคลาดเมตตามหานิยมเสน่ห์คงกระพันชาตรียังมีในเรื่องของการสะเดาะเคราะห์ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมโบราณที่มีทั้งรูปแบบการสะเดาะเคราะห์แบบบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายนอนโลงศพอย่างนี้เป็นต้น พิธีการสะเดาะเคราะห์นั้นเป็นการทำพิธีตามความเชื่อตั้งแต่ครั้งโบราณว่าสามารถส่งเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นมักรวมไปถึงการต่ออายุหรือแก้ไขสิ่งเลวร้ายให้กลายเป็นดีส่งเสริมเพิ่มดวงเสริมสง่าราศีให้ชีวิตมีความสุขและประสบความสำเร็จตลอดทั้งปีตลอดไปทั้งนี้ความเชื่อพิธีสืบชะตาต่ออายุและสะเดาะเคราะห์นั้นเป็นพิธีกรรมหนึ่งที่อยู่ในวัฒนธรรมความเชื่อของคนไทยมาตั้งแต่สมัยครั้งโบราณกาลแล้ว การสะเดาะเคราะห์คือการทำให้หลุดจากเคราะห์หลุดจากอันตรายภัยสิ่งที่ไม่ดีแต่ในหลักของพุทธศาสนาแล้วจะมุ่งเน้นสอนให้เราทุกคนมุ่งทำความดีละเว้นความชั่วเพื่อสำหรับการหนีความทุกข์เหล่านั้นตลอดถึงเราจะต้องรู้ว่าเรามีอะไรเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์เกิดเคราะห์ร้ายขึ้นในชีวิตเมื่อเพาะเหตุนั้นแล้วก็ตัดเหตุนั้นคือไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติในเรื่องนั้นต่อไปอย่างนี้เรียกว่าสะเดาะเคราะห์เด็ดขาดเคราะห์ร้ายจะไม่เกิดขึ้นแก่เราต่อไปนี่คือหลักแห่งความเป็นจริงในชีวิต แต่อย่างไรก็ตามความเชื่อในเรื่องของการสะเดาะเคราะห์การสืบชะตาชีวิตก็ยังคงฝังรากลึกในความเชื่อของคนไทยมาช้านานอยู่แล้วเพราะเชื่อว่าเมื่อใดทำการสะเดาะเคราะห์ด้วยวิธีการต่างๆเหล่านี้แล้วก็ชีวิตจะดีขึ้นก็คือความเชื่อความศรัทธาเป็นที่ตั้งมั่นอย่างน้อยบุคคลที่มาประกอบพิธีก็มีส่วนร่วมในการทำพิธีนี้ด้วย ท่านผู้ฟังครับต่อไปนี้เป็นการรวบรวมหลากหลายวิธีสะเดาะเคราะห์ตามแบบปฏิปทาพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงขอเชิญทุกท่านเลือกปฏิบัติได้ตามอัธยาศัยและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ในที่นี้ด้วย วิธีที่หนึ่งเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ด้วยตนเองที่วัด วิธีที่สองบรรเทาเคราะห์แบบง่ายๆโดยการถวายดอกมะลิใส่ขันน้ำใสบูชาพระแล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรหลังจากที่ได้ทำพิธีทำบุญใหญ่มาแล้ว สาม สวดพระคาถาหนีเคราะห์กรรมเพื่อป้องกันภัยอันตรายและสิ่งอัปมงคล วิธีที่สี่แก้ดวงเราแก้ดวงเมืองด้วยการสวดคาถาเงินล้านอย่างน้อยวันละสามสิบจบวิธีที่ห้าไถ่ชีวิตสัตว์ปล่อยสัตว์ที่จะถูกฆ่าช่วยลดอุปฆาตกรรมทำให้อายุยืน วิธีที่หกรวมเป็นเจ้าภาพบวชเณรการสะเดาะเคราะห์ที่มีอานิสงส์พิเศษลงนรกไม่ได้ สำหรับรายละเอียดในการทำวิธีวิธีปฏิบัติต่างๆนั้นให้กระทำดังนี้ วิธีที่หนึ่งเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ด้วยตนเองที่วัด ท่านสามารถเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ตามแบบปฏิปทาพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงได้มากมายหลายวัดและหลายครั้งต่อปีตัวอย่างเช่น หนึ่ง วัดท่าซุงได้จัดพิธีสะเดาะเคราะห์เป็นประจำในทุกๆปีในวันสำคัญต่างๆเช่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันวิสาขบูชาของทุกปี สอง วัดท่าขนุนมีพิธีบังสกุลอัดเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษและสะเดาะเคราะห์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี สาม วัดเขาวงวัดธรรมนารายณ์มีพิธีสะเดาะเคราะห์ในงานส่งท้ายโปเก่าส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเป็นต้น วิธีที่สองวิธีการบรรเทาเคราะห์แบบง่ายๆโดยการถวายดอกมะลิใส่ขันน้ำใสบูชาพระแล้วอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรท่านที่ไปทำบุญใหญ่มากลับจากบุญนั้นๆแล้วก็ให้ทำตามที่หลวงพ่อแนะนำ หลังจากที่ทำพิธีสะเดาะเคราะห์จากทางวัดแล้วองค์หลวงพ่อได้แนะนำวิธีสะเดาะเคราะห์ให้โดยการกลับบ้านไปเอาดอกมะลิใส่ขันน้ำใสๆแล้วก็ตั้งไว้ที่หน้าบูชาพระแล้วก็บูชาพระเมื่อบูชาพระเสร็จแล้วท่านบอกว่าให้อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เอาน้ำนั้นไปรดที่โคนต้นโพถ้าใกล้บ้านมีต้นโพหรือใกล้วัดมีต้นโพถ้าไม่มีต้นโพก็ให้เอาไปเทที่กลางแม่น้ำหรือให้ไปเทที่โคนต้นไม้ใหญ่ที่มีแก่นแล้วก็แล้วกันเพราะต้นไม้ใหญ่ทุกต้นนั้นที่มีแก่นนั้นก็จะมีลุกขเทวดาท่านบอกว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วเคราะห์ของท่านก็จะบรรเลาบรรเทาลงคำว่าเคราะห์จะให้หมดนะไม่ได้มันเป็นบาปบาปเก่าสิ้นไปบาปใหม่ก็มีมา ตอนที่อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่บอกให้เอาดอกมะลิใส่น้ำใสบูชาพระพุทธรูปตอนนี้แหละบรรดาเจ้ากรรมนายเวรบอกว่าสดชื่นเหลือเกินครับผมเยือกเย็นและสดชื่นมากอย่างนี้สลัดง่ายหมายความว่าเขาไม่เกาะง่ายนะ ที่มาจากหนังสือพ่อรักลูกสามหน้าที่ร้อยเจ็ดสิบแปด วิธีที่สามสวดพระคาถาหนีเคราะห์กรรมป้องกันภัยอันตรายและสิ่งอัปมงคลเป็นพระคาถาหนีเคราะห์กรรมโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ให้ท่องพระคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปารมิตาติงสาอิติสัพพันพยาคตาอิติโพธิมนุปปัตโตอิติปิโสจะเตนะโม อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พุทธมะอะอุทุกขังอนัตตาสัมปจิตฉามิ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พุทธมะอะอุ ทุกขังอนัตตาสัมปจิตฉามิ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พุทธมะอะอุทุกขังอนัตตาสัมปจิตฉามิ แล้วก็ให้นึกถึงพระอธิษฐานว่า ขอเคราะห์กรรมทั้งหลายจงอย่าตามเราทัน แล้วก็ทำเป็นน้ำมนต์อาบด้วยก็ได้ แล้วก็อธิษฐานเหมือนกัน ต่อด้วยว่าขอความเป็นอัปมงคลทั้งหลายจงถูกล้างหายไป พระคาถานี้หลวงพ่อฤาษีให้ไว้กับหลวงพ่อมนัสที่จันทบุรีเมื่อประมาณ สามสิบ ปีก่อน เป็นพระคาถาเฉพาะบุคคล ตอนนี้ก็ได้เผยแพร่เป็นสาธารณะแล้ว วิธีที่สี่ แก้ดวงเราแก้ดวงเมืองด้วยการสวดพระคาถาเงินล้านอย่างน้อยวันละ สามสิบ จบ ขณะนี้ดวงประเทศชาติกำลังแย่หลวงพ่อมีวิธีแก้ไขตามพระพุทธศาสนาอย่างเช่นการสะเดาะเคราะห์ใหญ่จะช่วยชาติได้หรือไม่ลูกๆจะได้ช่วยประเทศชาติได้ด้านใดบ้างเจ้าคะ มันของไม่ยากเลยนะให้เอาดวงของประเทศชาติมาถ้าเอาอะไรมาผูกไว้ฉันจะช่วยแก้ออกให้ ดวงประเทศชาติเป็นอย่างไรนะฉันไม่เคยรู้เอากับเขาเลยเป็นดวงเมืองหรือเปล่า ดวงเมืองหรือดวงกรุงเทพมันมีสองดวงนะเอาอย่างนี้ดีกว่าดวงมันเป็นวิชาของโหรถ้าตามพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมอย่างนี้ถูกกว่านะกฎของกรรมนี้เราแก้กันไม่ได้สมมุติว่าสีมันเข้มเราก็พยายามเอาสีหนึ่งเข้ามาผสมให้มันจางลงสีมันไม่จางแต่มีสีอื่นมันทับนั่นก็คือกฎของกรรมที่ทำให้คนลำบากคือบาปในชาติก่อนเราก็สร้างบุญให้มันเยอะๆการสร้างบุญให้มันเยอะไม่ใช่ต้องใช้เงินเยอะการใช้เงินเยอะบางทีกุศลก็ไม่มากไม่แน่นะอย่างพวกที่เจริญกรรมฐานบูชาพระสวดมนต์จิตก็สะอาดขึ้นทำอย่างนี้เรื่อยๆไปก็แล้วกัน วิธีแก้อีกวิธีหนึ่งก็คือที่ท่านย่าบอกไว้คือให้ว่าคาถาเงินล้านด้วยความตั้งใจอย่างน้อยวันละสามสิบจบไม่ต้องจบครั้งเดียวเลยนะหลายๆครั้งภายในวันเดียวก็ได้อย่างนี้จะแก้ความฝืดเคืองได้ค่อยๆแก้แล้วก็ไม่ต้องไปแก้ดวงเมืองแก้ดวงเมืองของเราก็แก้แล้วใช่ไหมถ้าดวงของเราดีทั้งหมดเมืองของเราก็ดีไปด้วย ที่มาจากหนังสือธรรมะปฏิบัติเล่มที่สิบห้าหน้าที่แปดถึงเก้า วิธีที่ห้าไถ่ชีวิตสัตว์ปล่อยสัตว์ที่จะถูกฆ่าช่วยลดอุปฆาตกรรมทำให้อายุยืน ตามวิธีโบราณอาจารย์ท่านสอนไว้อย่างนี้ว่าวิธีต่ออายุใหญ่คือหนึ่งปีหนึ่งถ้าเป็นวันเกิดหรือเป็นวันสำคัญของเราวันไหนก็ได้ทำกับข้าวทำอาหารพิเศษตามที่เราพอใจเท่าที่ทุนจะพึงมีจัดการใส่บาตรแก่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาแล้วก็ถ้าหากว่ามีเงินก็สร้างพระพุทธรูปสักองค์พระพุทธรูปนี้จะเป็นพระดินเหนียวก็ได้เป็นพระปูนซีเมนต์ก็ได้เป็นปูนพลาสติกก็ได้หรือพระโลหะก็ได้ไม่จำกัดเพราะเป็นรูปพระแล้วก็มีอานิสงส์เสมอกันแต่ต้องมีหน้าตักไม่น้อยกว่าสี่นิ้วถวายเป็นสมบัติของสงฆ์หลังจากนั้นก็เอาสัตว์ที่จะพึงถูกฆ่าตายอย่างที่เขานำมาขายเผื่อแกงหรือที่เขาทอดแหสุ่มปลาได้ถ้ามีสตางค์ก็ไปซื้อเขาสักตัวสองตัวตามกำลังแล้วปล่อยไปและก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและเทวดาที่ปกปักรักษาชีวิตเราท่านบอกว่าถ้าทำอย่างนี้เป็นนิจคำว่าอุปฆาตกรรมคือกรรมที่เข้ามาลิดรอนก่อนอายุขัยก็ดีและ อากาละมรณะการที่จะตายก่อนอายุขัยก็ดีจะไม่มีสำหรับผู้ที่ทำแบบนี้แต่ทว่าถ้ากรรมอย่างนี้ เข้ามาถึงแค่ป่วยไม่มากก็เป็นของธรรมดา วิธีที่หกรวมเป็นเจ้าภาพบวชเณรการสะเดาะเคราะห์ที่มีอานิสงส์พิเศษลงนรกไม่ได้ บรรดาท่านพุทธบริษัทมีอานิสงส์พิเศษเพราะว่าเมื่อตอนที่แล้วขณะบวชเณรสะเดาะเคราะห์วันที่สองท่านลุงทั้งสองมาท่านบอกว่าบุคคลที่ทำบุญสะเดาะเคราะห์แบบนี้นั้นก็หมายความว่าต้องมีการบวชเณรร้อยองค์เศษขึ้นไปถ้าทำติดต่อกันถึงสามปีท่านผู้นั้นชื่อของท่านจะไม่อยู่ในบัญชีนรกก็จะถูกขีดเส้นใต้ด้วยสีน้ำเงินนั่นก็หมายความว่าถ้าขีดเส้นใต้ด้วยสีน้ำเงินท่านบอกว่าคนที่ทำบุญแบบนี้จะมีอานิสงส์มากมีกำลังบุญสูงคือหนึ่งถวายสังฆทานด้วยสองรักษาศีลด้วยสามเจริญภาวนาด้วยเพื่อโลกไม่ช้ำทำไม่เสียสงเคราะห์นักเรียนด้วยเป็นปัญญาบารมีสงเคราะห์นักเรียนนี่เป็นปัญญาบารมีเพราะประการที่สี่บวชเณรและบวชชีในพระพุทธศาสนาท่านบอกว่าอานิสงส์บวชเณรหนึ่งองค์บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่ออกสตางค์บวชเณรจะได้คนละหนึ่งกับบวชเณรหนึ่งองค์มีอานิสงส์ได้อยู่บนสวรรค์หรือพรหมโลกคนละหนึ่งกับถ้าร้อยองค์ก็ร้อยกับถ้าร้อยองค์กว่าก็ร้อยกว่ากับถ้าเราทำอย่างนี้สามปีสมมติเอาแค่ปีละร้อยองค์ท่านจะมีอานิสงส์อยู่บนสวรรค์หรือบนพรหมโลกบนพรหมโลกคนละสามร้อยกับท่านบอกว่าคนที่มีกำลังสูงแบบนี้จะปล่อยให้ลงนรกก่อนไม่ได้ถ้าบาปที่ทำมาแล้วไม่เป็นอนันตริยกรรม คำว่าอนันตริยกรรมหมายถึงว่ากรรมหนัก คือหนึ่งฆ่าพ่อสองฆ่าแม่สามฆ่าพระอรหันต์สี่ทำร้ายพระพุทธศาสนาให้ห่อพระโลหิตห้าทำสงฆ์ให้แตกแยกถ้ามีโทษห้าอย่างนี้ช่วยไม่ได้ถ้าโทษห้าอย่างนี้ไม่มีถ้าบาปอย่างอื่นจะมากเท่าไรก็ตามท่านบอกว่าเวลาจะตายเทวดาต้องประคองคำว่าเทวดาประคองก็หมายความว่าให้ขึ้นสวรรค์ก่อนเวลาจะตายเทวดาก็จะแทรกบาปเข้าไปกันบาปออกไปข้างนอกท่านก็จะเห็นภาพเทวดาเห็นภาพพรหมหรือว่าเห็นภาพพระอย่างใดอย่างหนึ่งเมื่อเห็นเทวดาก็ดีเห็นพรหมก็ดีเห็นพระก็ดีทุกคนก็จะไม่ไปลงนรกไม่ได้จะได้ไปขึ้นสวรรค์ จากหนังสือพ่อสอนลูกเล่มที่สิบสามหน้าที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดท่านผู้ฟังครับสิ่งสำคัญหากเมื่อได้ทำพิธีกรรมแล้วหากท่านปฏิบัติดีอยู่ในศีลธรรมด้วยคุณงามความดีตั้งใจยึดมั่นศรัทธาความสำเร็จความสมปรารถนาก็จะเกิดขึ้นกับทุกท่านเสมอ เคราะห์คือผลแห่งกรรมที่มีทั้งกรรมฝ่ายไม่ดีและกรรมฝ่ายดีตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันกรรมฝ่ายไม่ดีก็คือกรรมชั่วหรืออกุศลกรรมที่ให้เกิดผลเป็นโทษเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อนกรรมฝ่ายดีเรียกว่ากุศลกรรมหรือกรรมดีคือความดีคือเครื่องชำระล้างความชั่วเช่นรักษาศีลประพฤติธรรมที่คู่กับศีลหรือแม้กิจการที่ดีที่ชอบถ้าให้เกิดผลเป็นคุณเกื้อกูลแก่ตนเองและผู้อื่นก็เป็นกรรมดีแต่ในความเข้าใจของเรานั้นถ้าพูดถึงเคราะห์จะหมายถึงความไม่ดีความเป็นอัปมงคลความหายนะจึงเป็นที่มาของความพยายามที่จะทำให้ตนเองหลุดพ้นจากเรื่องไม่ดีเหล่านี้แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับมีวิธีการทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอายุขัยของท่านอย่างไรบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นลงในใต้คอมเมนต์นี้เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่ออายุขัยของตัวท่านเองและเป็นธรรมทานให้กับผู้ที่ได้ฟังคลิปนี้ร่วมกันสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ